เฮ้ยห้าสามป่ะนี่นี่นี่ห้าสาม
รางวัลเลขท้ายสองตัว เลขที่ออกห้า สาม ห้า สาม
Money line, I'ma run it every time. Give me mine, going up, need no decline. Money line.
สวัสดีครับผมพวกเราละเมอครับผมผมกับโยนะฮะถูกหวยเว้ยเชียเออถูกหวยจริงๆนะเว้ยจากคลิปที่ไปขอหวยนะฮะ
เอาขอขอ
ห้าจริงห้าจริง เฮ้ยห้าสามป่ะนี่นี่นี่ห้าสาม
ซื้อมาเล่นๆนะครับแต่ถูกหวยจริงๆมึงเล่นครั้งแรกด้วยไงใช่ไหม
ครั้งนั้นไม่ได้ตั้งใจเว้ย ครั้งแรกถูกเลยตอนนี้กูดำดิ่งสู่วงการหวยแล้วงวดหน้ากูจะแทงเยอะ
อู้ เออเดี๋ยววันนี้กูว่าจะไปขอหวยอีกนะ ถ้าพ่อนะถูกอีกนะ
ตามตาม
เราก็จะมาทำตามสัญญานะครับที่เราได้พูดเอาไว้ในคลิปเว้ยโย
ครับ เราจะทำตามสัญญาว่ะ
เราจะทำทำไหมล่ะตอนเนี้ย
ทำครับผม
กี่ปีแล้วกี่ปีแล้ว
ห้าหกปีไม่มีเหี้ยอะไรดีขึ้นเลยสัส
เฮีย มึงพูดดีๆดิเดี๋ยวช่องบิน
ต้นไม้ไงกูเห็นมาห้าหกปีแล้วไม่เคยมีใครไปกราบไหว้ไงกูพูดแบบคืออย่างนี้
อ๋อ แล้ววันนี้ครับผมกับโยนะฮะก็จะไปที่จุดเกิดเหตุที่เราไปขูดหวยวันนั้นเว้ยตอนเนี้ยมีใครเอาผ้าสามสีหรืออะไรไปพันยังวะ
เออ เออ พอเผลอไปเนี่ยมีสารตั้งแล้ว
เฮียไวไปแล้วหลังจากคลิปนี้นะฮะคนรอหวยงวดนี้เยอะมากเลยมึง
อย่าหวังดิเดี๋ยวไม่ถูก ครั้งนั้นกูไม่ได้ใจแบบเดินไปซื้อเพราะว่าเอกมันพูดใช่ไหมห้าสามมากูเห็นห้าสามอ่ะลองสักหน่อยดิก็เลยตามไอ้เอกฟุกว่าเฮ้ย
เออ เราจะพาคนดูนะฮะไปดูที่จุดเกิดเหตุไว้โยไปดูเลยว่าต้นนี้อยู่ที่ไหนนะฮะที่จะบอกดีป่ะเนี่ยเดี๋ยวเขามาขอหวยกันเยอะ
ครับ เฮ้ยมาเลยดีถ้าเกิดถูกจะได้ไปเรื่อยๆไง
งวดหน้าไม่ถูกนี่อย่ามาว่าละเมอนะเว้ย
เออ
ก็ในคลิปนะฮะพวกเราพูดไว้ว่าจะถวายหัวหมูไอ้กล้องมันไปพูดบอกว่าถ้าผมถูกหวยนะป้าผมจะเหมาไก่ป้าหมดทั้งร้านเลย
ผมเหมาไก่ป้าหมดร้านเลยเนี่ย
แต่มันไม่มานะ
แต่มันไม่มามันตัดคลิปอยู่กูอยากรู้ว่าวันนั้นป้าเขาซื้อหวยตามเราปะวะ
เดาไม่ถูก แต่ป้ากลับไปดูจะไม่รู้ป้าซื้อหรือเปล่า
ครับผมเดี๋ยวเราไปที่จุดเกิดเหตุกันดีกว่าผมกับโยครับก็เอาหวยไปขึ้นเงินเรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือได้เงินมาเรียบร้อยแล้วผมจะเหมาไก่ป้าหมดทั้งร้านเลยทำตามสัญญาที่พูดไว้เราจะมาแก้บนกันนะฮะผม
เรียบร้อย ก็แบบว่าไม่อยากผิดคำพูดครับผม
แล้วแก้ร่างอ่ะ
แก้ร่างเห็นหมดอ่ะดูก็
<laughs> เราอยู่ที่จุดเกิดเหตุแล้วป้าขายไก่เขาอยู่ฝั่งนู้นนะฮะเขามานะครับวันนี้ฮะ
ครับผม เขาอยู่ประจำที่ตรงนั้นเลย
ตรงนี้เลยที่เราถ่ายวันนี้เดี๋ยวทุกคนมาดูป้าป้าจำผมได้ไหมจำได้ไหมที่มาขูดหวยอ่ะป้าได้ซื้อหวยไหมวันนั้นอ่ะ
ไม่ได้ซื้อ
เหรอ
ซื้อโบรองล่างซื้อโบรองล่าง
เหรอ
ซื้อออกล่าง
ซื้อบนออกล่างซื้อห้าสามแต่ซื้อบน
อ๋อ
โอ้ป้าไม่ซื้อล่างอ่ะไม่งั้นป้าถูกแล้วเนี่ย
คือการลูกชิ้นและตุก
แม่ค้าลูกชิ้นถูกป้าที่เขาอยู่ในคลิปอะที่เขามาดูหวยกับเรานะฮะ
ศักดิ์สิทธิ์
นี่ต้นนี้ฮะทุกคนต้นที่พวกเราขูดหวยนะฮะ
มีร่องรอยของผ้าสามสีอยู่นะครับ
ของใครวะ
แสดงว่าต้องมีคนมาสักการะต้นไม้ต้นนี้ก่อนหน้าเราหรือเปล่าเฮ้ยป้าป้าทำอะไรอ่ะเดี๋ยวป้าอีกแล้วเหรอ
ไหนไหน เอาเลยอ่ะป้า
ป้าดูช่ำมากอ่ะป้า
เอาอีกงวดนะป้าเดี๋ยวป้าเขาแบบบริการ service อย่างดีฮะ
งวดนี้เดี๋ยวจะซื้อตาม
ป้าเอ้ย
งวดนี้ซื้อตามนะเนี่ยทุกคนตรงเนี้ยฮะที่ขูดหวยอะที่กูขูดหวยไกลกล้องอะเห็นเป็นเลขจริงๆนะเว้ย
ไม่น่าจะเชื่อสายตาคิดว่าพูดเล่น
อันนี้เอะไรเนี่ยสี่
อ้าวเป็นสี่แล้ว
เลขขึ้นแล้วครับอ่ะเลย
ผมยังไม่ได้คูณเลยป้า
ตามจริงวันนี้ผมกับโยจะมาแก้บนโดยเอาหัวหมูมาถวายแต่แม่โยบอกว่าห้ามเกินเที่ยง
ใช่เพราะว่าแบบถ้าเกิดว่าเราไปแก้หลังจากนั้นครับสินบนเราก็จะไม่ขาดครับผม
อ่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
ครับยังแก้บนไม่ได้แต่เราก็ยังมีสิ่งอื่นที่ยังทำได้อยู่ครับป้าผมขอเหมา เอาพูดจริงเนี่ยผมเหมาเลยป้าเลยเอาทุกไม้ที่ป้ามีผมกำตังมาแล้วป้าเอาไม้ให้หมด
ร้อยเดียวเนี่ยนะ
เอาไม่ได้
ร้อยเดียว ที่เหลือไปไหน
เหลือแค่นี้แล้วจากวันนั้นอ่ะอันนี้พูดจริงป้าซีเรียสเลย
แต่ตอนนี้ผมกับเพื่อนน่ะหิวอ่ะขอไก่สักไม้สองไม้ได้ไหมอยากกินไก่ป้าเนี่ย
ป้ายังไม่ได้ขายเลย
จริงเหรอยังไม่ได้ขาย
นี่ไงไม่ต้องขายวันนี้เอาหมด
ไปตีราคาให้หน่อยได้ไหมว่ากี่บาท
ปิ้งเลยป้าปิ้งให้เสร็จทุกอันเลยป้าไม่ต้องแล้ววันนี้เลิกขายผมเหมาแล้วกัน
ไปป้ามาปิ้งไก่
ไปเอาไก่เอาไก่
ระหว่างที่เรารอนะฮะรอไก่ปิ้งคือผมยังไม่ได้กินข้าวเลยป้าผมขอไก่ไม้หนึ่งกินก่อนแล้วกันหิวมากเลยเนี่ยนี่คือผมอดข้าวมากินไก่ป้าเลยเนี่ยอร่อยหรือว่ากูหิววะฟุกเฮ้ยไก่ก็อร่อยจริง ไม่ก็หิวเลยกูแล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะทุกคนจะมีการขอหวยของงวดนะ
ดูเซียนครับทำเซียนมาเรียนมา พี่ไปดูใหญ่
เฮ้ยนี่ละเมอควรจะเปิดสำนักไหมเนี่ย
เอาไก่ไหมผมเลี้ยงกินไหมครับกินได้นะพี่
กินไก่ไหม เอาอะไรเอาอะไร
อันนี้
เอานี้อีกไม้หนึ่งอีกไม้หนึ่งเอาอะไรเอาหนังใช่ไหมพี่
เอาเลย
ใช่
เอาข้าวเหนียวไหม
ข้าวเหนียวไม่เอา
อ่านี่พี่ของของเรา
ข้าวเหนียวไม่เอา
ขอบคุณนะคะถูกหวยบ่อยๆนะ
ครับ ครับ
เอาใหม่เอาใหม่ได้ปะ
อ่าขอบคุณค่ะ
ครับครับครับผมกินไก่ไหมกินไก่แจกฟรีครับมีคนเดินมาโยเดี๋ยวดักเรียกดีกว่า
กินใหม่ได้ปะผมว่าอะไรปะ ได้เลยเดี๋ยวดักเลย
ไม่ใช่ดักตีนะ ป้าครับกินไก่ไหมกินไก่แจกฟรี
ผมเลี้ยงครับผมเลี้ยงป้ามาเลือกไก่ไปกินได้เลย
เอาผมถูกหวย
จริงเหรอ
เอาไม้ไหนเอาไม้ไหน
หรือจะในถุงนี้ก็ได้ครับป้า
อยากได้หมู
อยากได้หมูเหรอ
เอาหมูเอาหมูได้ได้ได้
อ่าได้ได้เอากี่ไม้ป้า
เอาสามไม้
เอาข้าวเหนียวไหม
ข้าวเหนียวไม่เอา
ไม่เอาเอาไก่ไม้หนึ่งไหม
วอลลี่
เอาไม้ไหน
ให้เขา
เอานี้อ่าอันนี้ครับ
สอบโชคดี
ครับผมครับ
โชคลาภขึ้นมาถูกหวยบ่อย
ถั่วสองถุงเอาไม้ผม
ครับถูกหวยบ่อยๆดีนะ คนละสองไม้อ่ะ
หยิบไปหรือจะเอาในนี้ก็ได้
วันเกิดเหรอ
ไว้ก่อนเลี้ยงไก่เลยเอาไปเลย
เฮ้ย อันนี้ไก่มามาเอา
เอาไปกี่ไม้หยิบไปเลยหยิบไปเลย
เอาไม้ไหน เลือกเลยเลือกเลยเอาไม้ไหน
เอาเดี๋ยวให้พี่เลือกให้โอเค
อ่ะพี่โยเลือกให้
เอกร้อง Happy Birthday กันมา Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you พูดพูด
เฮ้ย
Happy birthday to you Happy birthday to you.
เนี่ย
มีความสุขมากๆนะครับผม
ครับผมกินไก่ให้อร่อยแล้วครับผมติดตามละเมอมานานๆนะจ๊ะผมเลี้ยงผมเลี้ยง
อ่าโอเค มามามาลุงมา
ผมถูกหวยเลี้ยงลุงมากินเลยแล้ว
มาลุงลุงเอาไม้ไหนเลือกเลยปลาดุกเหรอ
จัดไป
อ่าเอาไก่สักหน่อยไหมไก่เอาไม้ไหนอ่าให้ลุงเลือกเอาปีกโยปีกไม้หนึ่ง
ไป
อ่าลุง
ขอบคุณครับลุง
ครับ
ขอให้โชคดีนะวันหน้าให้ถูกเยอะๆสาธุ
อ่า ขอรางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะลุง
อ่า
เนี่ยทุกคนไก่เอ้ยลดไปเยอะอยู่นะโย
ครับเหลือแค่นี้นะครับผมทุกครับผม
เหลือเท่านี้นะเอางี้ดีกว่าโยเราเดินแจกดีกว่า
ครับ ครับครบคนเริ่มเดินน้อยแล้ว
ใช่เดี๋ยว
ไปหาคนบ้างดีกว่า
เดี๋ยวเราไปตะเวนแจกคนแถวนี้กันนะครับผมเอาไก่ไปแจก
ครับผม
เอาไก่ไหมครับแจกไก่ฟรีครับ แจกไก่ฟรี
เอาจริงๆมาเร็ว
เอาเปล่า เอาเปล่าจอดเลยจอดจอด
เดี๋ยวเดินไปให้เดี๋ยวเดินไปให้รอนะรอนะเดี๋ยวเดี๋ยว จะไปไหนกัน
ทำไมที่ทำงานค่ะ
ให้เลยให้ไปเลยไม่ต้องให้ตังค์
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
พอดีผมถูกหวยเขาก็เลยบอกเดี๋ยวจะมาเหมาไก่ป้าครับโชคดีครับ
อ๋อจริงเหรอ ขอบคุณนะคะ โอเคขอบคุณค่ะ
ไก่อย่างเดียวไม่พอกูจะเอาหมูด้วยเอาเอาให้หมดร้านเลยเอาหมูเอาไก่เอาปลาดุกด้วยบวกเพิ่มด้วยนะ
เปล่า ทุกคนครับตอนนี้เราก็ได้เหมาไก่แล้วก็โไก่แล้วก็เป็นไรวะป้าเหล็กอะไปเปลี่ยนใหม่นะ
หัวกูดิ
เขาเหมาหมดแล้วครับทุกคนครับผมทั้งหมูทั้งไก่ทั้งปลาครับจากป้าเกลี้ยง
ดูป้าทั้งหมดเท่าไหร่
ป้าทั้งหมดเท่าไหร่
พันหนึ่งนะเฮ้ป้า
ไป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 
เธอไปไม่ลาสักคำไม่ทันได้เตรียมใจ
อันนี้พี่แจกฟรีครับคนละไม้พอดีพี่ถูกหวยอ่ะพี่เอาข้าวเหนียวให้เอาไปกินมื้อเย็น
พี่แจกพี่แจก
นี่ท่านี้ท่านี้ท่านี้
ท่าไหนท่าไหนโอเคโอเค
ท่านี้ท่านี้
มันต้องมีสักรูปแหละ เฮ้ยเฮ้ยจบแล้วเฮ้ยเพื่อนเพื่อนจบแล้วจบแล้วเพื่อนจบแล้วเอาไก่ไปกินเร็วเลิกกินเลยมาม่าเอาไก่ไปกิน
น้องน้องน้อง กินให้อร่อยนะป้าครับผมต้องจ่ายตังค์ป้าเนี่ย
ยัง
ถ้าเราแจกเสร็จนะเดี๋ยวเรากลับเลยไม่ต้องจ่ายตังค์เออเนียนๆเนาะจะได้บุญไหมเนี่ยคลิปเนี้ย
เนียนๆหายหายไป โอ้
เท่าไหร่ป้า
อันหนึ่ง
พันท้วน
เนี่ยครับป้า
เอาไปแม่งทอน
มันก็พอดีเปล่า
ตำส้มตำไม่เป็น
เอ
เย้ได้ป้าผมไปแจกก่อน
ผมมาแจกไก่ครับพี่เอาไปกินครับผมครับน้องเอาไป
ขอบคุณครับพี่
สุดยอด
อยากมาเจอพี่นี่ผมรีบวิ่งมาเลย
เอาละ
ได้เหรอ
จริง
เออเอาไปไก่ไปกินด้วย
แจกหมูพอดีถูกหวยครับซื้อหมูข้าวเหนียวหมูมาฝาก
ขอบคุณครับ
ครับพี่
ผมเอาไก่มาแจกครับเรียกผมถูกหวย
ถูกหวย
เองว่าได้ถูกเยอะ
อ่าดูครับเอาไปครับพี่
จะหมดแล้วนะโย
ทุกคนเห็นปะอ่ะไปกินเองไหม
ฮะพี่
ไปพี่
แจกไก่
ครับผมโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถูกหวย
ถูกหวยไหมครับ
ถูกหวยถูกหวยเลย
ได้รางวัลที่เท่าไหร่ครับ
รางวัลสองตัวอ๋อสองตัวแต่อยาก
สองตัวท้ายแต่อยากแจก
แต่อยากแจกอ่ะ
โอเคครับผมครับ
ครับพี่ผมแจกไก่เหนียวไก่ถูกหวย
ขอบคุณครับ
ครับครับผมพี่
นี่ผมมาแจกโอเค
แจกไก่ ถูกหวยถูกหวย
ครับ ครับผม
ครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับผมครับเฮ้ยโยสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยเนี่ยเหลือถุงสุดท้ายเหมือนกันอ่ะคนละถุงเลยพี่
พี่พี่เอาพี่ได้ไก่ กินให้หน่อยนะครับ ครับสาธุครับโอเคป่ะแจกไก่หมดเรียบร้อยเสร็จสิ้นวันนี้ก็จบภารกิจแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แก้บน
เอาสาธุครับ ครับ ถูกต้อง มาถวายหัวหมูแบบแก้บนในช่วงเช้า
พรุ่งนี้เรามาแก้บนช่วงเช้านะเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวมีเลขเด็ด
ครับผม เออ
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับผมคลิปลั่นมาต่อเนื่องแน่นอนนะครับ
ครับผม แล้วถ้าใครยังไม่ดูคลิปนี้ว่าเราถูกหวยเอามาแก้บนอะไรย้อนกลับดูคลิปเก่าๆได้ครับผมนี่
ตัวไอตัวไอครับไปดู
ฝั่งไหนวะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
ครับผมวันนี้สวัสดีครับผม
เฮ้ย
สี่เจ็ดแปดมันอยู่ช่วงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยจ้านั่นแหละ
เนี่ยสี่สี่ สี่สี่
ใช่แล้วก็เจ็ดอยู่ตรงนี้ไงนี่เห็นไหมเนี่ย
ใช่เลขห้า มองไปเห็นเลขห้าแล้วน่ะ
เนี่ย
อ๋อเจ็ดเหรอ
อ่าเจ็ด เนี่ย
สี่เจ็ด
อ่าแล้วเลขแปดตรงนี้แปด
มันอยู่ที่คนเนาะป้าเนาะ
สี่
อ๋อ
ใครก็ดูไม่ถูกเลย
เจ็ดแปด
อยู่ที่คนตีเลข
สี่เจ็ดแปด
อ่า
อยู่ลำหน้าเหมือจัด
เตรียมแล้วไงเตรียมซื้ออีกงวดหนึ่ง
นี่ไงสี่แล้วก็เจ็ดอยู่ตรงนี้เมื่อกี้เนี่ยแล้วก็
เจ็ด
แล้วก็
ไอ้เจ็ดเจ็ดเนี่ย
จ้าแล้วก็แปดจ้าแล้วก็แปดอยู่ตรงล่าง
เนี่ยเจ็ดเจ็ด เอาไปงวดนี้สี่เจ็ดแปดโปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อนะครับผม
คอยดูดิ
ถ้าถูกหลักหลักแสนหลักล้านนี่ลูกตั้งศาลให้เลย
ถ้าถูกนะ
ผมพูดเลยครับ
เออแต่แปดเนี่ยแปดกูเห็นแปด
จริงเหรอพี่
เนี่ยแปดโยเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยเห็นได้ไงวะ
พี่เอกตาดีเหมือนกันนะ
เนี่ยเนี่ยแปด
เออกูไม่เห็นเลย
แปด
เข้าวงการแล้วพี่เอก
แต่แปดชัดละรอบนี้แปดมา